สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกบันทึกโบราณเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พยายามจะเอ่อทำแผนที่โลกหลังน้ำท่วมใหญ่
ครับผม
ผ่านเรื่องราวพงพันธุ์ของลูกๆโนอาห์ทั้ง สาม คน คือเชม ฮาม และก็ยาเฟต มาดูกันค่ะว่าบันทึกนี้ให้ภาพการเกิดการกระจายตัวของชาติต่างๆ ในมุมมองของคนสมัยนั้นยังไงบ้าง
ครับ คือการลำดับวงตระกูลแบบนี้ในสมัยโบราณเนี่ย มันมีความหมายเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่บันทึกว่าใครเป็นลูกใคร
อืมอืม
แต่มันเป็นการพยายามอธิบายโครงสร้างโลกเท่าที่เขารู้จัก แสดงความสัมพันธ์ และก็ขอบเขตของกลุ่มชนต่างๆ เหมือนเอ่อเป็นแผนที่กลุ่มชาติพันธุ์ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่สายแรกกันเลย ยาเฟต
ครับ
ในบันทึกนี้เขาเชื่อมโยงลูกหลานยาเฟตกับกลุ่มคนที่อยู่ทางเหนือ ทางตะวันตก แถวแถวชายฝั่งทะเลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็จะมีชื่ออย่างโกเมอร์ มาโกก มาได ยาวาน ทูบาล เมเชก ทิราส อะไรพวกนี้
อืม แล้วลูกๆของคนเหล่านี้ก็แตกแขนงไปอีก อย่างลูกโกเมอร์ก็มีอัชเคนัส รีฟาตโทการามา
ค่ะ ลูกยาวานก็มีเอลีชา ทาลิชิต คิตทิม โดดานิม คือจะเห็นว่าเป็นการจัดหมวดหมู่คนที่เขารู้จักตามภูมิศาสตร์นะครับ
อ๋อ ก็คือเชื่อมโยงกลุ่มคนที่อาจจะอยู่ไกลๆกันให้มีจุดเริ่มต้นร่วมกันที่ยาเฟต
ใช่ครับ เป็นการสร้างระเบียบให้กับภาพโลกที่เขามองเห็น
ทีนี้มาดูสายของฮามกันบ้าง สายนี้ดูจะมีรายละเอียดที่แบบโอ้โหน่าสนใจเยอะเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องนิมโรด
ใช่ค่ะ นิมโรดที่บันทึกบอกว่าเป็นคนแกล้วกล้าคนแรกบนแผ่นดิน แล้วก็พรานใหญ่ยิ่งต่อพระพักตร์พระเจ้า ไอ้คำว่าพรานใหญ่ยิ่งต่อพระพักตร์พระเจ้านี่มันมันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อ เป็นคำที่น่าสนใจครับ ตีความได้หลายแง่เลย อาจจะหมายถึงเก่งมากๆ มีความสามารถโดดเด่น เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากๆ
ค่ะ
แต่ในบางมุมมองก็อาจจะมองว่าสื่อถึงการสร้างอำนาจที่เป็นอิสระ หรืออาจจะท้าทายอำนาจเดิมๆด้วยซ้ำไป
อ๋อ
เพราะบันทึกก็บอกด้วยว่า นิมโรดเนี่ยเป็นคนสร้างอาณาจักรแรก ๆ อย่างบาบิโลน เอเรก อักขัด ในดินแดนชินา
อือหือ
และต่อมายังไปสร้างเมืองสำคัญในอัสซีเรียอีก อย่างนิโนเว เรโฮโบเอีย คาลา เรเซน เยอะเลยครับ
โห นี่คือภาพการเริ่มสร้างอารยธรรม สร้างเมือง สร้างอำนาจการเมืองเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นภาพแบบนั้นเลย
แล้วนอกจากนิมโรดสายของฮามก็ยังโยงไปถึงอียิปต์กับคานาอันด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีพูดถึงลูกหลานของอียิปต์อย่างพวกลูดิม หรือคัสลูฮิม ที่บอกว่าเป็นบรรพบุรุษชาวฟิลิสเตีย
อ๋อ ฟิลิสเตีย
ครับ แล้วก็ลูกหลานของคานาอัน ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่อยู่ในดินแดนที่เราคุ้นเคยกันดีในประวัติศาสตร์แถบนั้น มีชื่อลูกคนแรกคือไซดอน แล้วก็มีเฮตยบุส อาโมไร อะไรพวกนี้
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มตระกูลพวกนี้ต่อมาก็แยกย้ายกันไป มีระบุขอบเขตดินแดนคานาอันไว้คร่าวๆด้วยนะ จากไซดอนไปถึงกาซาแล้วก็อีกทางไปถึงโสโดมโกโมรา
ก็คือพยายามปักหมุดกลุ่มคนพวกนี้ลงบนแผนที่ตามความเข้าใจของคนเขียนบันทึกเลยนะคะ
ใช่เลยครับผม
มาถึงสายสุดท้ายเชม ซึ่งบันทึกบอกว่าเป็นพี่ชายใหญ่ของยาเฟตแล้วก็เป็นพ่อของชนเอเบอร์
ครับ สายเชม
จุดที่น่าสนใจมากๆมากๆในสายนี้คือเอเบอร์มีลูกชายชื่อเพเล็กที่ชื่อเขาบอกว่ามีความหมายโยงกับเหตุการณ์สำคัญ
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก บันทึกเขาให้คำอธิบายชื่อเพเล็กซ์ไว้เลยว่า ในคราวอายุของเพเล็กนั้น เขาแบ่งแผ่นดินกัน
แบ่งแผ่นดินกัน
ครับ ซึ่งเป็นข้อความที่แบบกระตุ้นจินตนาการมากว่ามันคืออะไรกันแน่ อาจจะหมายถึงการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ครั้งใหญ่ หรือการกระจายตัวของผู้คนครั้งสำคัญ หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมอะไรสักอย่าง
แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้หรอคะ
ไม่ได้บอกชัดๆครับ ทิ้งไว้ให้คิดต่อ เป็นปริศนาที่น่าสนใจมาก
แล้วก็มีน้องชายเพเล็กอีกคนคือโยธานใช่ไหมคะ
ครับ โยธานี้ก็มีลูกหลานเยอะมาก อันโมดาเชเรฟฮาสรามาเวตเยอะแยะไปหมด แล้วก็บอกว่าดินแดนที่คนกลุ่มนี้อยู่ก็คือจากเมชาไปทางเซฟา ถึงแถวแถวเทือกเขาทางตะวันออก
อืม รูปแบบก็ยังเหมือนเดิมคือเชื่อมโยงตระกูล ภาษา แล้วก็ดินแดนเข้าด้วยกัน
ถูกต้องครับ จะเห็นว่าทั้ง สาม สายเลย ยาเฟต ฮาม หรือเชม บันทึกนี้ใช้ตรรกะคล้ายๆ กันในการจัดระเบียบ คือเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับบรรพบุรุษ ภาษาถิ่นที่อยู่ แล้วก็ความเป็นชาติ เพื่อสร้างภาพรวมของมนุษยชาติในมุมมองของเขา
สรุปแล้ว บันทึกพงพันธ์จากลูกๆของโนอาห์ที่เราคุยกันวันนี้ ก็เหมือนเป็นความพยายามครั้งสำคัญของคนยุคโบราณเลยนะคะ ที่จะทำความเข้าใจแล้วก็จัดระเบียบโลกที่เขารู้จัก
ครับผม
แสดงให้เห็นว่าชาติต่างๆ เนี่ยมีที่มายังไง สัมพันธ์กันยังไงจากจุดเริ่มต้นเดียวกันหลังน้ำท่วมโลก
ใช่ครับ มันคือการสร้างความหมายสร้างระเบียบให้กับโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายในสายตาของพวกเขาอะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้เหมือนกันนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าแบ่งแผ่นดินในสมัยเพเรแกนนั่นนะครับ มันสะท้อนเหตุการณ์อะไรกันแน่ ในมุมมองหรือในความทรงจำของผู้บันทึก
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วการมองโลกผ่านเลนส์ของสายเลือด วงตระกูลแบบนี้ มันส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องอัตลักษณ์ ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความขัดแย้ง ความร่วมมือระหว่างกลุ่มชนต่างๆ ในโลกยุคโบราณ และอาจจะส่งผลมาถึงเราในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง
โห เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็อาจจะต้องไป ขุดค้นไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อเองครับ